ตำรวจ ลงมาเลย ลงมา เร็ว ตำรวจ อย่าสู้อย่าสู้ อย่าสู้ อย่าสู้นะ ลง
ไปไปเสียงปืน ยกปืนเก็บปืน
เดี๋ยวห้องก่อน
เก็บปืนเก็บปืน เดี๋ยว เก็บมือ เก็บมือรถ เก็บภาพเลย เก็บภาพเลย ถ่ายรูปมาเร็ว ไปมาเลย ใส่แก้มือ
ไป เดี๋ยวลูกปืนแล้วใส่มือใส่ใจมือ
ไม่สู้นะไม่สู้ไป
ไปลงเฉยเฉยอย่าสู้อย่าสู้นะครับ
ครับผม
อย่าสู้นะครับ
ไม่สู้แล้วจะปลอดภัย เดี๋ยว
มาใคร
อยู่ไหนมาทำอะไร อยู่ไหน อยู่ข้างนอกคนนึงครับ มาทำอะไร
ขอ
ขอทำงานครับทำอะไรนะทำอะไรขอทำงานครับ
เอาคุยตรงๆคุยตรงเอา
ข้างหน้าไม่เจอคุณหมอไปเลยคุณหมอไปดู
ที่2 วัน ฮะได้ไหมครับ ไม่ได้ฝากถังยังไง วิดีโอคอลครับเข้าต่อ เข้าวิดีโอคอล วิดีโอคอล โทษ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 พอดีโทรศัพท์มันตั้งแต่เปิดทั้งหมดเปิดทั้งหมด ได้ไหม
เขาจับกันตั้งแต่เมื่อคืนเราไม่รู้
แต่ว่า
ตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่รู้เรื่อง
มานี่มาสูบบุหรี่
มาสูบบุหรี่
เป็นไงสูบบุหรี่เอามาสูบที่เร็วเอายืนสูบ ไปก่อน ไปก่อน ยังบอกไม่เจ็บ ไปเลย ไปพอก่อน วิดีโอคอลเข้าต่อ เข้าวิดีโอคอล วิดีโอคอลไปเข้าไป โทษพอดีโทรศัพท์มันตั้งแต่เปิดทั้งหมด ได้ไหม